สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sissie Gypsy นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนู ประจำเดือนเมษายน ปี 2565 กันค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไพ่สองถ้วย The Strength 7 ไม้เท้า The Emperor อัศวินถือไม้เท้า 10 ดาบ เด็กถือเหรียญ 10 ไม้เท้า The World 2 ดาบ The Magician 6 ถ้วยสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูนี้นะ เดือนนี้เนี่ยภาพรวมอะดูดีนะคะ ภายในเดือนนี้เนี่ยคุณจะมีความชื่นมื่น มีความมั่นคง และก็ดูมีความพัฒนาไปในทางที่ดีนะ แนวโน้มคือภาพรวมเนี่ยโอเค ดีขึ้นจากเดือนที่แล้วนะคะโอกาสที่เดือนนี้เนี่ยคุณจะมีโอกาสปลดหนี้ปลดสินปลดภาระเกี่ยวกับบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะมีสูงมากนะคะ การเงินสำหรับเดือนนี้การเงินของคุณเนี่ยได้ไพ่ The Strength นะคะ คือเท่ากับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ แต่เดือนนี้เนี่ยทุกอย่างมันค่อนข้างจะคลี่คลายไปในทางที่ดี เงินที่คุณได้เนี่ยก็จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงหรือความสามารถของคุณเอง คุณจะมีโอกาสเก็บเงินเก็บทองเก็บออมได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีรายได้พิเศษด้วยนะ ต่างเกี่ยวกับการทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา หรือรายรับจากต่างแดนนะคะ รวมถึงงานออนไลน์ก็เกี่ยวนะ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาหรือต่างแดนเนี่ยรับรองว่าคุณสามารถจะทำรายได้จากตรงนั้นได้ดีนะคะ แล้วก็เดือนนี้นี่มีโอกาสนะที่จะได้โชคได้ลาภจากเลขเด็ดบอกเลยเนี่ย เอ๊ะ เลขอะไรนะรอบนี้นะคะ เดือนนี้นี่คุณจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากเลขเด็ดนะ เกดบอกไว้เลย ซึ่งใครจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่นะคะ เรามาพูดถึงเกี่ยวกับด้านการงานเดือนนี้งานของคุณ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาหรือว่างานออนไลน์เนี่ย ก็ปัญหามันก็อาจจะน้อยกว่าคนที่ทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำงานในด้านนี้นะ งานเดือนนี้ค่อนข้างจะหนักอยู่ เนี่ยคุณได้ 10 ไม้เท้า คุณแบกภาระอยู่คนเดียว เผลอๆนี่หาเงินคนเดียวในองค์กรเลยนะคะ เดือนนี้เนี่ยโอกาสที่จะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ยโอกาสที่จะมีปัญหาหรือว่าการ communication กันที่ไม่เข้าใจกันน่ะโอกาสก็จะมีนะคะ การสื่อสารที่ยังไม่ได้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้น คุณจะต้องไปเช็คเลยนะ ด้านเอกสาร สิ่งที่คุณส่งไปหาผู้ใหญ่ เอกสารทำถูกต้องไหมอะไรที่คุณเขียนและคุณส่งให้ผู้บังคับบัญชาเซ็นเนี่ยค่ะ คุณจะต้องเช็คให้ดีๆว่ามีอะไรผิดมีอะไรพลาดบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วเดือนนี้เนี่ยผู้ที่เป็นหัวหน้างาน จะส่งลูกน้องไปทำงานแทนก็อาจจะต้องคุยกันให้ดีว่าลูกน้องคุณน่ะมีงานที่ต้องทำอะไรบ้างข้อ1ข้อ2ข้อ3อย่าให้มีอะไรผิดพลาดเพราะว่าปัญหามันจะกลับเข้ามาหาคุณอยู่ดีนะคะในเดือนนี้การเดินทางของคุณหรือว่า ปัญหาที่จะเกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็อาจจะมีมาจากการเดินทางคุณไปไหนเนี่ยจะต้องเช็คให้ดีนะว่าไปทำอะไรไปการเดินทางไปยังไงและค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะภายในเดือนนี้คุณอาจจะเกิดความเครียดเกี่ยวกับด้านการทำงานนี่แหละก็ต้องระวังอีกเรื่องนึงคือเรื่องสุขภาพนะออฟฟิศซินโดรมเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษเลยเพราะว่าคุณจะมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาสุขภาพด้านปวดหลังปวดไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใครที่ ทำงานหนักๆเนี่ยก็อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็หมั่นออกกำลังกายด้วยนะคะนะเรามาพูดกันถึงเรื่องความรักดีกว่านี่เดือนนี้เนี่ยผู้ที่มีแฟนอยู่แล้วหรือมีคู่อยู่แล้วนะคะรับรองว่าจะมีความชื่นมื่นมีความสดใสความรักเดือนนี้ก็จะผลิบานเบ่งบานมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศมีโอกาสได้ เดินทางไปพักผ่อนแถวชายทะเลนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะมีน้องนี่เดือนนี้มีได้เลยค่ะถ้าเดือนนี้นะมีบุตรเนี่ยรับรองว่าบุตรจะเป็น อภิชาตบุตรเลยคนที่จะนำเงินนำทองหรือว่านำสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีคู่นะเดือนนี้ก็มีโอกาสพบเจอคนที่ใช่คนที่คุณจะรู้สึกว่าคนนี้แหละใช่เลยอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือมีการ communication ผ่านเครือข่ายออนไลน์หรือว่าในแอปต่างๆนะเดือนนี้คือปัดเลยค่ะปัดซ้ายปัดขวาปัดซ้ายปัดขวารับรองว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยคุณจะต้องน่าจะถูกใจเลยทีเดียวนะคะ สิ่งที่สำคัญเดือนนี้ที่อยากจะต้องกังวลนิดหน่อยนะคะก็จะเป็นเรื่องงานและก็เรื่องสุขภาพที่คุณอาจจะทุ่มเทกับด้านการทำงานมากเกินไปจนสุขภาพไม่ดีฉะนั้นการทำงานกับการดูแลสุขภาพก็ต้อง balance กันนิดหนึ่งไม่อยากให้ทำงานหนักเกินไปจนเสียสุขภาพนะคะแล้วก็ ภาพรวมสำหรับชาวลัคนาราศีธนูก็มีทั้งหมดเท่านี้ค่ะนะถ้าใครชอบหรือว่าสนใจก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์สามารถกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ